ครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาแคมปิ้งนะครับที่ เขื่อนสิรินธรนะครับผมพัทยาน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ เรามาอยู่เต็นท์กระโจมนะครับตรงนี้ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เราเช่าสองเต็นท์นะครับ ก็จะมีเต็นท์รถนะครับ บ้านพักที่เป็นรถนะครับ อันนี้น่าจะ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็จะมี พายุเข้านะครับ ก็จะมี ผู้คนมา ชมบรรยากาศนะครับ สำหรับ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับก็จะ ฟิลจะดีมากครับตอนนี้บรรยากาศก็เย็นๆนะครับ เย็นมากเลยครับเดี๋ยวเรามาดู ก็จะมีเนื้อย่างนะครับผม เนื้อย่างสามร้อย ก็จะมีสาวสวยนะครับ บรรยากาศ ครับผม สำหรับใครที่อยากจะมานะครับมาได้นะครับผม ที่ เขื่อนสิรินธรนะครับจังหวัดอุบลนะครับผม อากาศดีมากเลยครับผม ห้องก็แบบนี้ก็ไม่แพงนะครับ พันสอง นะครับผม แต่ก็เป็นห้องน้ำอ่าห้องน้ำรวมนะครับ
โอ้โหแบบสวยโอ้พายุ
ช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับผม
พายุลูกมาเริ่มเพิ่มเลยนะคะ
ลูกมาเริ่มเทิมเลย
เราจะหลบฝนที่ไหนกันครับ
ครับสำหรับวันนี้เรา ขอฝาก ช่องหล่วยหล่าย chanel นะครับผม พาเพื่อนๆนะครับผมได้รับชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ